ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับเอาวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มยอดแชร์นะครับของคลิปวิดีโอใน TikTok นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่โพสต์คลิปวิดีโอไปแล้วนะครับเรามียอดแชร์น้อยนะครับและอยากจะเพิ่มยอดแชร์นะเพื่อเปิดการมองเห็นของคลิปวิดีโอนะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ อ่ะขั้นตอนแรกเนี่ยผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ อ่ะเราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอ ดอท คอม กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันเลยนะครับ ขอจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลแล้วก็รหัสผ่านนะครับเอาแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านด้านล่างตรงนี้กันด้วยแล้วก็อย่าลืมติ๊กนะที่สองช่องตรงนี้กันด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันให้เรียบร้อยนะครับหรือถ้าใครเนี่ยที่ไม่อยากกรอกข้อมูลเนี่ยไปยุ่งยากเนี่ยก็สามารถสมัครใช้งานนะด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ในเครื่องตัวเองได้เลยนะครับ อ่ะก็คลิกที่ด้านล่างตรงนี้ไปนะครับ เอาพอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยเนี่ยก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google เนี่ยก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างเนี่ยสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ อ่ะเราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอ ดอท คอม กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับเรามาดูที่ด้านบนตรงนี้ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับอาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับอันในส่วนวันนี้เราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับก็คลิกเข้าไปนะครับ เรามาดูที่หมวดหมู่กันต่อนะครับวันนี้เราต้องการจะเพิ่มแชร์เนี่ยก็เลื่อนมาด้านล่างเลยนะครับแล้วก็เลือกมาที่เพิ่มแชร์นะครับ เรามาดูที่บริการกันต่อนะครับอันในบริการนะครับจะมีอยู่หลายบริการนะครับจะมีความเร็วนะครับแล้วก็เรทราคาของบริการนะครับที่แตกต่างกันไปนะครับตรงนี้ก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับเอาผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้นี่ครับ พอเราเลือกบริการกันแล้วด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายของบริการนะครับต่อมาในส่วนของลิงก์ก็ให้กลับไปที่ TikTok นะครับแล้วก็มาที่คลิปวิดีโอที่เราต้องการจะเพิ่มแชร์นะครับอ่ะแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับของคลิปโดยการกดที่แชร์ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็กด copy ลิงก์นะครับ อ่ะแล้วก็กลับมาที่เว็บไซต์แล้วก็นำลิงก์อ่าคลิปวิดีโอมาวางได้เลยนะครับ อ่ะในส่วนปริมาณนะครับอยากเพิ่มแชร์เท่าไหร่ก็ใส่ได้เลยนะครับผมจะใส่ไปที่อ่า หนึ่งพัน แชร์นะครับพอเราใส่กันไปเรียบร้อยนะครับค่าใช้จ่ายหรือว่าค่าบริการเขาก็จะคำนวณให้เราด้านล่างตรงนี้แล้วนะครับ อ่ะคุณผู้ชมก็แค่กดสั่งซื้อไปนี่ครับ พอเรากดสั่งซื้อกันเรียบร้อยก็จะขึ้นแบบนี้นี่ครับระบบได้คำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับต่อมานะครับก็มาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนี่ครับอันในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราเริ่มการสั่งซื้อกันไปนี่ครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเลือกมาแล้วก็จะเป็นลิงก์นะครับของคลิปวิดีโอที่เราใส่เข้ามานะครับตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะว่าลิงก์คลิปวิดีโอถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยพอได้ใส่มาไม่ถูกต้องนะครับยอดแชร์จะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมาก็เป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อไปแล้วก็จะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับอันในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์แล้วนะครับแล้วเกิดมียอดจำนวนเงินในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับแล้วยังไม่รู้วิธีการเติมเงินกันเลยก็ให้คุณผู้ชมกดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้นี่ครับ อ่าในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเลือกหลายช่องทางนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับอันนี้ก็สามารถเติมได้ทุกธนาคารกันเลยนะครับเราเติมขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งบาทเองนะครับต่อมาช่องทางที่สองจะเป็นช่องทางอังเปา Wallet นะครับช่องทางที่สามจะเป็นช่องทางชิวเพย์นะครับก็จะมีหลายช่องทางนะครับให้เราเลือกใช้งานนะครับเอาและช่องทางที่สี่นะครับก็จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับอันในช่องทางนี้นะครับก็สามารถเติมได้ถึงสองสกุลเงินนะครับจะเป็นเงินไทยกับดอลลาร์นะครับตรงนี้ก็เลือกเติมกันได้นะครับและช่องทางสุดท้ายจะเป็นช่องทาง TrueMoney Wallet นะครับและในทุกช่องทางเนี่ยเขาก็จะมีคำแนะนำในการเติมเงินด้านบนแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ TikTok กันเลยนะครับอ่ะตัวนี้ครับยอดแชร์นะครับอยู่ที่หนึ่งแชร์นะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอนะเพื่อดูว่ายอดแชร์เพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อ่ะตอนนี้ครับยอดแชร์ของเราเนี่ยก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึง หนึ่งพันสิบสอง แชร์กันแล้วนะครับก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีเลยนะครับต่อมานะครับพอยอดแชร์ขึ้นกันแล้วเนี่ยก็กลับมาที่เว็บไซต์กันเลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็ให้กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับแล้วก็มากดคัดลอกลิงก์นะครับตรงนี้แล้วก็แชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เลยนะครับโดยให้เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้คุณผู้ชมก็แยกตาค่าแนะนำกันด้วยเนี่ยถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับแล้วหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วนะครับแล้วเกิดติดปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนี่ครับอ่ะก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับอ่ะแล้วเข้ามาที่เมนูติดต่อมินตรงนี้กันเลยเขาก็จะมีเลือกติดต่อมินสองช่องทางนะครับอาจจะมีเป็นตัวช่วยเหลือนะครับแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรนะครับหรือว่าสั่งซื้อไปนานแล้วแล้วยอดยังไม่ขึ้นนะครับก็เลือกติดต่อมินกันได้นะครับ อ่ะแล้วสำหรับคลิปนี้นะผมก็มีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์เนี่ยผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับอ่ะก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ